สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ในโลกของ One Piece นั่นเองนะฮะ เอ้ย บอกเลยว่าหายกันไปโคตรนานนะผม เนื่องจากเจ้าตัว Minecraft เนี่ยมันอัปเดตบ่อยชิบหายเลยนะฮะ จนทำให้ add-on แบบว่าหลาย add-on นะครับผมมันแบบว่าบั๊กกระจุยกระจายเลยนะครับผม รวมถึงเจ้าตัว add-on One Piece ด้วยนั่นเองนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยต้องกลับมาเล่นในเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโคตรลำบากเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะมาเริ่มในโลกใหม่นะผมแต่ว่าตัวละครเนี่ย ก็ยังเป็นตัวละครเดิมอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะฮะ หรือว่าจะเป็นผลปีศาจนะครับผม ก็ยังเป็นผลพาเหมือนเดิมนะทุกคนนะ หรือแม้แต่พลังของฮาคินะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะฮะทุกคน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะอ่า อยู่เป็นแค่เรื่องค่าหัวนะผมที่อาจจะหายไปบ้างนะฮะเออไปครับ มาโลกใหม่แต่ว่าตัวละครเหมือนเดิมนะผม มา พร้อมผจญภัยนะฮะไป เฮ้ยจินเบย์เหรอโอ้โหเปิดมาก็เจอตัวละครแบบว่าอยากสู้เลยว่ะ ไปล่างเป็นพากันนี่มา ไปล่างแล้วอืมอืมมาดิเอออะไรจินเบย์จินเบย์อะไรอะไรอืมมาดิอือเข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาเออเข้ามา มึงเข้ามาดิเข้ามาดิมึงเข้ามาดิเออโอ้ยแต่โคตรแรงเลยสัตว์โอ้จินเบย์อืมจินเบย์
One hour later.
เฮ้ยโรบิน อีกคนนึงแล้วกันอีกคนนึงแล้วกันอีกคนนึงแล้วกันอะไรเราอะไรเราสองทีพอหูได้ได้ผลด้วย <laughs> ตีโคตรแรงเมื่อกี้ อ่ะแล้วก็ที่กล่องมันดำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าผมใส่ texture มานะผม อุ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยผลหมี ผลคูมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นั่นมันตัวเหี้ยอะไรวะนะ โอ้ มันตัวอะไรวะนะ นั่นเก๋เหรอ โอ้โหโอ้ยอะไรวะ อันนี้แหละเอาร้านค้าเหมือนเดิมมีมีอะไรขายไหม ไม่มีเออไม่มีดีแล้ว เนี่ยอุ้ยขายวะเนี่ยโอ้ยยายเข้ขายผลปีศาจได้ด้วยเหรอ ผมขายผลโรบินแล้วกัน วิลลี่ เฮ้ย เฮ้ยลุง ลุงขายอะไรอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยลุงขายฮาคิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลลี่มันต่อยกูเลลี่ เฮ้ยลูฟี่เยโดเจลูฟี่ว่ะไอ้แซ่บ อืมลูฟี่ อ๋อ โอ้ยเจ้าน้องสาว อืม กด skip กันเลยอ๋อ โอ้ยยัดแม่ใครมาตีกูในสัตว์ ลูฟี่มันช้าแล้วเฮียอะไรวะ อุ้ยอุ้ยมันเกียร์สองมันดีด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 ดีดมากดีดมากลูฟี่ดีดลูฟี่ดีด โอ้ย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 เออเออนั่นแหละเออเออเออเอาดิ เฮ้ยอะไรวะทำไมกูบินบินอยู่เงี้ย อ๋อ ที่เคผมเพิ่งรู้ อ๋อเป็นเป็น skill ของท่าเดินชมจันทร์เว้ยทำแบบนี้ กูแม่งไม่ธรรมดาแน่เลยน้องมึงเจอกูลูฟี่ อ่ะยี่เคมีโซโล่ด้วยอ๋อสวยเลยอย่างงี้มากู โอเคลูฟี่แตกนะฮะ ก็ ให้ของมาเยอะมากทุกคน ต่อไปก็ สู้โซโล เฮ้ย อะไรวะดิโอเหรอ อ๋อผม เฮ้ย ฮาคิ เอ๊ะ อะอะอ๋อ skill นามิไอ้เหี้ยตกใจหมด เนี่ยเคได้ฮาคิรูปแบบใหม่แล้วนะฮะ ตอนนี้ อ๋อ คล้ายๆดิโอแต่ว่าไม่ไม่น่าจะใช่ดิโอนะผมว่าเออน่าจะเป็นฮาคิแบบธรรมดาทั่วไปนะฮะ
Five minutes later.
เออ อ้าว อ่ะแล้ว อ่ะอ่ะแล้วแล้วมันไม่ไม่ drop ดาบไปเลยเลย โอ้โห เสียใจว่ะ
A few moments later.
ตามหาโซโลนะผม แม่ง เฮ้ย เมื่อไหร่จะเจอแม่งวะเฮ้ย เฮ้ย กูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้วสัตว์อืมอืมใส่เลย มาดิ มาเช็คกับไอ้โซโล มาดิ เออ ใครวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวมึงใครเนี่ย เออ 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 มาดิ เออ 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 ตายแล้ว เชี่ย สวย ได้ดาบปะไอ้เหี้ยมันไม่ให้ดาบอ่ะ โอ้โห มึงให้เหี้ยอะไรมาเนี่ยเหล้าเว้ย โอ้โห เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้าวิ่งมาเจอมึงอีกแล้ว ใส่แม่งเลยดิสัตว์ให้กูยากกันมึงอะ อีกนิดนึง นิดนึง โอเค มา หาที่สังเกต สวย ไปละ มา สาม สอง หนึ่ง หาที่เกาะ มา พร้อมบวก อืม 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 เฮ้ยอืมสัตว์ อืม เออก็ยังไม่ให้กูอยู่ดี <laughs> ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยให้ให้มาแล้ว ให้มาแล้ว ให้มาแล้ว เฮ้ย เอ้า ไหนดาบวะ อ่ะ อ้าว กูตาฝาดหรือไงเนี่ยไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็ประมาณเวลประมาณสี่สิบแล้วนะผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ เออ ใช้ได้เลย อ้าว นี่ไง เอ้า แล้ว แล้วเมื่อกี้มันบั๊กเหรอ เอ้า แล้ว อะ ฮะ นี่ไง เอามาคราฟเป็นดาบนี่ ไอ้สัตว์ ได้แล้วเอ็นมานะผม วีเคได้เอ็นมาแล้ว ดาบเท่มาก ไหนฟันหน่อย โอ้โห อ๋อรุนแรงมากเลยฮะ ไม่ชาร์จได้ด้วยเหรอ โอเคชาร์จตีได้ด้วย น่าสนใจมากนะฮะตอนนี้ อืมโอ้โหแรงโคแรงโคแรงโอ้โหทีเดียวทีเดียวทีเดียวไอ้เหี้ยแรงมาก แรงมาก ไหนเช็คซิฮาคิเราไปถึงไหนแล้วฮะ ดูกันหน่อยนะครับผม อ่าฮาคิเกาะตัวนี้ก็คือ max แล้วนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะ อีกยาวไกลนะฮะ เออกันนะ ดูดิ แล้วก็อันนี้เป็นฮาคิใหม่นะครับผม ถือว่าดีมากนะฮะ เออ ไม่รู้ว่าได้มาตอนไหน แต่น่าจะเป็นตอนประมาณ เลเวลประมาณสี่สิบมั้ง เออ ถึงจะได้นะครับผม โอเคนะฮะ โอ้ วันนี้คุ้มจริงๆนะครับผม บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม ที่ไปตามหาเจ้าตัวโซโลนะฮะ วนอยู่ที่เดิมๆนะ แทบไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน <laughs> บอกเลย เหนื่อยมากไอ้เหี้ยดาบเอ็นม้าแม่ง drop ยากมากทุกคนนะฮะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ บอกเลยว่าในคลิปหน้าเนี่ย เราจะไปตามหาสี่จักรพรรดิกันนะครับผม เพื่อที่จะไปโค่นนะครับผม โค่นแม่งสักสักตัวหนึ่งนะครับผม ตัวไหนก็ได้นะหนึ่งในสี่นะครับผม โอเคนะฮะ ก็เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ